สวัสดีค่ะ พบกับรายการตามรอยธรรมทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 Global Network เป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา 6:30 น.ถึง 7 น.รายการตามรอยธรรมเป็นสารคดีที่นำเสนอเรื่องราวของชีวิตหลากหลายแง่มุม ทั้งในด้านศาสนาการศึกษาและวัฒนธรรม โดยขอเป็นสื่อในการสร้างความเข้าใจระหว่างคนในสังคมค่ะ ช่วงคลื่นชีวิตในวันนี้เราจึงนำเสนอเรื่องราวของชุมชนบ้านขุนสมุทรจีน ที่กำลังประสบปัญหาน้ำเซาะชายฝั่ง มีสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้น อันเนื่องมาจากปรากฏการณ์เรือนกระจก หรือภาวะอุณหภูมิโลกที่กำลังร้อนขึ้นค่ะ ปัญหาน้ำเซาะชายฝั่งนี้มีสาเหตุส่วนหนึ่งจากปรากฏการณ์เรือนกระจก หรือภาวะที่อุณหภูมิโลกร้อนขึ้นทุกๆ ปี ซึ่งปัญหาที่เกิดจากปรากฏการณ์เรือนกระจกนี้นะคะ ก็พูดได้ว่าเป็นปัญหาของสังคมโลกที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกเราทุกคนในปัจจุบันค่ะ และช่วงสุดท้ายช่วงรักเมืองไทยในวันนี้นะคะ คุณเอฉัตรินเพียรธรรมจะมาเล่าเกร็ดความรู้เรื่องพระพุทธรูปปางไสยาสน์หรือว่าพระนอนที่เรารู้จักกันดี เอาละค่ะ ตอนนี้ช่วงแรกของเราพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ เด็ดดอกไม้สะเทือนดวงดาวคำกล่าวนี้นะคะ เปรียบเทียบได้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ก็ส่งผลกระทบต่อสังคมโลกเสมอไม่มากก็น้อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริโภคของกินของใช้หรือว่าสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวัน ยกตัวอย่างเช่น การเปิดแอร์ภายในบ้านนะคะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าแท้ที่จริงแล้วหลักการก็คือ การที่เรานำเอาความร้อนที่อยู่ในบ้านเนี่ยออกไปไว้ข้างนอก ก็จะทำให้สภาพแวดล้อมโดยรวมเนี่ยร้อนขึ้น หรือแม้แต่การใช้สเปรย์เกือบทุกชนิด ทุกครั้งที่เราฉีดสเปรย์เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์ให้กับสภาพแวดล้อมโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวค่ะ
ชุมชนวัดขุนสมุทรจีน จังหวัดสมุทรปราการ ถูกน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่งรุนแรง อาจจะส่งผลกระทบถึงปรากฏการณ์น้ำท่วมโลก ฟังดูอาจจะเป็นภัยไกลตัวสำหรับบุคคลทั่วไป แต่ชาวบ้านวัดขุนสมุทรจีนณตำบลแหลมฟ้าผ่าแห่งนี้ ดูเหมือนจะตื่นตัวกับปรากฏการณ์ที่เป็นภัยใกล้ตัว และนับวันจะเพิ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตการดำรงอยู่ของชุมชนที่นี่ ไม่ว่าจะในเรื่องสภาพจิตใจที่หวาดกลัวน้ำจะท่วมที่ทำกิน หรือน้ำท่วมบ้าน ต้องคอยอพยพหนีน้ำ ครั้งแล้วครั้งเล่า จนทำให้วิถีชีวิตหลายๆด้าน ถูกกลืนไปกับทะเล
ปัญหาการกัดเซาะที่บ้านขุนสมุทรจีนเนี่ยเราพบว่าสาเหตุหลักๆเนี่ย มีอยู่2ส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นสาเหตุที่เกิดจากธรรมชาตินะเราพบว่า เรื่องของคลื่นลมโดยเฉพาะลมมรสุมนะฮะ เราพบว่า มีการเปลี่ยนทิศทางตัวนี้เนี่ยอาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องของภาวะโลกร้อน เราพบว่าคลื่นในช่วงหลังๆเนี่ยในช่วง 10 ปีหลังเนี่ยมีกำลังแรงขึ้น สาเหตุรองลงมาเนี่ยเกิดจากเรื่องของการกระทำของมนุษย์นะฮะมีอยู่ 2 อันที่หลักๆ ก็คืออันแรกก็คือการสร้างเขื่อนบริเวณต้นน้ำเนี่ยทำให้ตะกอนเนี่ยลงมาสู่ทะเลเนี่ยลดน้อยลง เราพบว่าที่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย มีตะกอนลดลงมาประมาณ 75% ตัวนี้ก็เป็นสาเหตุอันหนึ่ง จุดหนึ่งที่น่ากลัวก็คือเรื่องของแผ่นดินทรุด อาจจะทำให้การกัดเซาะเนี่ยเพิ่มขึ้นอาจจะกลายเป็น 65 เมตรต่อปีในอนาคต ตรงนี้จะทำให้ถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ย 20 ปีเนี่ยแผ่นดินเราจะหายไปประมาณ 1.3 กิโล ถูกกัดเซาะแล้วประมาณ 11,000 ไร่นะแล้วถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ย 20 ปีข้างหน้าเนี่ย จังหวัดสมุทรปราการจังหวัดเดียวเนี่ยจะหายไปประมาณ 37,000 ไร่
แล้วหมู่บ้านเราอยู่ตรงไหนตอนนี้
หมู่บ้านตอนนี้ที่อยู่ที่แต่ก่อนอยู่ตรงนี้ครับก็จะล่นมาอยู่ด้านหลังตรงนี้
อ๋อ
อยู่ด้านหลังบริเวณคลองด้านหลังนี้
ย้ายจากจุดนี้มาอยู่ตรงจุดนี้หมดแล้ว
ครับด้านหลังโรงเรียน อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ทางอากาศ
แผนที่ทางอากาศ
ครับจะเห็นว่าแต่ก่อนนั้นบริเวณแนวชายฝั่งที่เป็นวัดจริงๆอยู่ตรงนี้ตรงนั้นจริงๆแล้วแผ่นดินจริงๆแล้วก็อยู่ตรงนี้
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นชุมชนเก่าเหมือนกันส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนที่เรา
อืม
เจอวัตถุโบราณแล้วก็เหรียญต่างๆที่จมอยู่มาในพื้นดินคือเราก็ไม่ทราบมาก่อนว่าสมัยก่อนนั้นน่ะพื้นที่ตรงนี้มันเป็นชุมชนโบราณเก่า
ค่ะ
คือชุมชนที่ตั้งถิ่นฐานอยู่เป็นชุมชนชาวจีน ส่วนใหญ่ที่เหรียญที่เจอเนี่ยน่าจะเป็นยุคของกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ
น่าจะเป็นกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นใช่ไหมคะ
ครับ ส่วนพวกถ้วยชามแล้วก็พวกเครื่องไหที่เราเจอเนี่ยมันจะเป็นอยู่ในช่วงประมาณอยุธยาตอนปลาย
อืม
การค้าขายกับประเทศจีนเนี่ยนะครับ มีมาตั้งแต่ก่อนยุครัตนโกสินทร์นะครับ เพราะว่า มีหลักฐานมากมายย้อนกลับไปได้ถึง อยุธยาหรือก่อนอยุธยาซะอีก บริเวณ ชายฝั่งหรือชายขอบ ของตัว อ่าวไทยเนี่ยนะครับจะมีชุมชนจีนอยู่หลายแห่งกระจายอยู่ อย่างเช่นบริเวณ ปากแม่น้ำสายหนึ่งซึ่งปัจจุบันเราเรียกว่า แม่น้ำท่าจีน จริงๆอันนี้เป็นชื่อเมืองท่าจีน หรือตำบลท่าจีน ซึ่งตัวชื่อของเมืองนี้ก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นท่าที่คนจีน มาเข้ามาเทียบท่าเทียบชายฝั่งแล้วก็เข้ามาค้าขายนะครับ นอกจากนั้นยังมีการขุดพบเครื่องถ้วยชามของจีนนะครับในสมัยต่างๆนะฮะตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยานะฮะจนมากระทั่งถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้น เราก็จะพบลักษณะของชุมชนชาวจีนอย่างนี้นะครับกระจายอยู่รอบๆอ่าวไทยตอนใน
มันจะมีตาภาษาจีนติดอยู่ด้านล่างถ้วยก็คือหมายถึงเป็นแบรนด์ของแต่ละคนที่ทำไว้
ค่ะ
แต่ละบ้านแต่ละหลังว่าเป็นของใครของใคร
คือวัดนี้เมื่อก่อนก็จะเป็นวัดร้าง เป็นวัดร้างที่แบบไม่มีพระอยู่มีอะไร ตอนนี้ทางวัดก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำ ทะเลกัดเซาะชายฝั่งนะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้หน่วยงานทางภาครัฐหรือเอกชนที่พอจะให้ความช่วยเหลือได้ให้อยากจะให้เข้ามาให้ความช่วยเหลือกับทางวัด เมื่อก่อนนี้ก็จะเข้ามายืนอย่างนี้ไม่ได้ เพราะว่าน้ำจะท่วมหมด นี่เมื่อปี 47 ตอนปลายปี 47 อาตมามายกพื้น เพราะว่า เข้ามาอยู่แล้วก็เลยจะได้แบบว่าเข้ามาสวดมนต์ทำวัดในโบสถ์ได้ นี่ก็เป็นภาพพระพุทธเจ้านะ ทศชาดกนะ ก็เป็นไม้แกะสลัก เป็นไม้เก่าอ่ะ
ก็หมู่บ้านเนี่ยตั้งแต่เกิดมาก็มีมาแล้วอะก่อนนี้เป็นสำนักสงฆ์ที่เราเป็นเด็กๆอะนะเป็นสำนักสงฆ์แล้วก็ ยังไม่มีโบสถ์แล้วก็มาเริ่มสร้างโบสถ์เนี่ยเราก็ยังเด็กๆข้างหน้าก็เป็นกลางๆก็มีเป็นหมู่บ้านถนนตัดถนนผ่ากลางแล้วก็มีบ้านหนาแน่นเลยนะโอ้โหแน่นมากเลยแล้วก็ออกไปอีกเป็นกิโลกว่าจะถึงชายทะเลกิโลเป็นกิโล2
ค่ะ อืม
กิโลกว่าจะถึงชายตลิ่งนะเรียกว่ามองไปสุดลูกหูลูกตามีแต่แผ่นดินทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ก็มาเริ่มต่อสู้เมื่อปี36 36ว่าอนามัยมันพัง
ค่ะ
อนามัยนี่มีความสำคัญที่สุดเลยคือรักษาพยาบาลเราไปไหนไม่ได้ลงหมอไม่ไป
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
เพราะต้องสมัยก่อนเป็นเรือแจวเรืออะไรเงี้ยมันไม่มีเรือเครื่องอนามัยหลังเก่า
อืม
จะเลยเสาไฟฟ้าออกไปอีกแต่อยู่ตรงหมู่10แต่พอต่อมาแผ่นดินมันทรุดด้วย น้ำทะเลกัดเซาะด้วยน้ำขั้วโลกเหนือละลายด้วย
อืม
แล้วไม่ได้เล็งเห็นเนี่ยจะปล่อยพังเข้าไปกันอย่างนี้เหรอ
ผืนที่ดินของคุณยายเนี่ยที่บอกว่าทะเลมันกลืนไปเนี่ย 70กว่าไร่นี่มันอยู่ย่านไหนพี่บอกว่าอยู่หน้าโบสถ์อยู่ตรงไหน
ครับ อยู่ ครับอยู่หน้าโบสถ์นะครับอยู่ด้านนี้ครับแนวเสาไฟฟ้านะครับออกไปเลยเสาไฟฟ้าออกไปอีกนะครับ
อ๋อเป็นเวิ้งใหญ่ไปเลยกว้างไปเลย
ครับเป็นเวิ้ง ใหญ่ออกไปหายไปหมดเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็เลยหน้าที่ยายไปก็จะมีที่อีกเจ้าหนึ่งที่เขามาอยู่ติดกับชายทะเลแต่ตอนนี้ได้พังลงไปหมดแล้วครับ
อ๋อ อ๋อ คือแต่ก่อนนี้คือเป็นดินเป็นบ่อกุ้งกันใช่ไหมคะ
ครับเป็นบ่อกุ้ง
อ๋อ
จะมีรอยเก่าก็คือมีประตูน้ำของวังกุ้งที่เขาล่นลงมายังอยู่ด้านทางนู้นมันยังมีอยู่ครับ
อ๋อค่ะ
ประเด็นที่เกิดจากเรื่องนี้ทำให้เรามองเห็นได้ชัดว่า เพราะมนุษย์ทำลายธรรมชาติเราจึงสร้างความพินาศให้กับสังคมมนุษย์เองท่านผู้ชมคงได้รับทราบแล้วนะครับว่าธรรมชาตินั้นเกิดมาพร้อมโลกหลายพันล้านปีเต็มทีนะครับ มนุษย์เองนั้นมนุษย์พันธุ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับเพิ่งเกิดมาประมาณ 200,000 ปีที่แล้วนี่เอง ในระยะ 200,000 ปีที่ผ่านมานั้นมนุษย์ปกติเป็นมิตรกับธรรมชาติและดูจะนับถือธรรมชาติเป็นเจ้านายนะครับเป็นผู้ยิ่งใหญ่เพิ่งมาประมาณ 200-300 ปีหลังที่เราเจริญทางด้านอุตสาหกรรมควบคุมธรรมชาติได้ทุกอย่างเป็นต้นเหตุให้เราเริ่มทะเลาะกับธรรมชาติสิ่งที่เราทำไปเช่นการตัดไม้ทำลายป่าก็ดีรวมทั้งโรงงานอุตสาหกรรมก็ดีรถยนต์นับพันล้านคัน air condition ต่างๆเหล่านี้เราสร้างแก๊สพิษจำนวนมากขึ้นในบรรยากาศของโลกทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า Greenhouse Effect หรือสภาวะเรือนกระจกทำให้โลกร้อนขึ้น ปรากฏการณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับทำให้เกิด วิกฤตการณ์ของโลกเรียกว่า เอลนีโนลานีนานะครับทั้งสองอย่างนี้ก็ทำให้การไหลเวียนของกระแสน้ำในสมุทรเปลี่ยนไป เป็นผลให้เกิดความผันแปรของฤดูกาลมากมายครับพายุต่างๆที่เคยมีก็มีอยู่ถี่ขึ้นรุนแรงขึ้นอย่างที่เราเห็นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคงจะมองเห็นได้ชัดนะครับว่าในช่วงเวลา200 ปีที่ผ่านมาเราได้ทำลายธรรมชาติมากมายเหลือเกินถ้ายังเป็นเช่นนี้ต่อไปในอีก 50-100 ปีข้างหน้าเนี่ยเราคงทำลายธรรมชาติจนกระทั่ง ตัวเราเองไม่เหลือที่อยู่บนพื้นดินของโลกมนุษย์นี้นะครับ
ถ้ากล่าวถึงวัด วัดก็ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน และชุมชนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน วันนี้วัดขุนสมุทรจีน ชื่อนี้อีกไม่นาน คงเหลือไว้แต่ตำนานให้กล่าวถึง ภาพแต่ละภาพ ความทรงจำแต่ละอย่าง กำลังจะเลือนหายไปพร้อมกับภัยพิบัติ ที่ล้วนแล้วแต่มนุษย์เป็นผู้สร้าง ปัจจุบันวัดขุนสมุทรจีน ยังคงเป็นที่พึ่งสุดท้ายของชาวบ้านที่นี่ แต่จะต้านต่อกระแสน้ำได้นานเท่าไหร่ เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบ จากชาวชุมชนวัดขุนสมุทรจีน ตลอดจนพวกเราทุกคน